สวัสดีค่ะ คลิปนี้เรามาทำกระทงใบตอง กลีบอนุสรณ์ประดิษฐ์กันค่ะ ใบตองที่ใช้พับไม่ควรหนาจนเกินไปค่ะ ตัดกว้าง 4 เซน ยาว 8 เซนค่ะ วิธีพับ พับใบตองให้เป็นแนวเฉียงค่ะ มองตรงจุดกึ่งกลาง ทำเหมือนกลีบกระพุ้งค่ะ จับใบตองค่ะ ดันขึ้นมาเล็กน้อย ให้เกิดมุมค่ะ พับด้านข้างทั้งสองด้าน เรามองตรงนี้เป็นจุดกึ่งกลางนะคะ ตรงที่เป็นมุมขึ้นมาค่ะ ออกมาประมาณเซนกว่า ด้านนี้ก็เหมือนกันนะคะ ความกว้างของกลีบทำตามความต้องการได้ค่ะ ใช้แม็กเย็บ ท่านที่ถนัดด้านขวามือ การพับจะตรงกันข้ามกับงานนี้นะคะ ด้านหลังค่ะ การพับอีกวิธีหนึ่งค่ะ พับเป็นมุมเฉียงก่อนนะคะ จับงานขึ้นไปค่ะ ให้สันทบอยู่ข้างล่าง แล้วจับจีบค่ะ จับกระพุ้งนิดเดียวนะคะ ไม่ลึกจนเกินไปค่ะ กลับมาด้านหน้างาน พับเหมือนกันค่ะ แถวที่ 1 ถึง 3 ใช้ขนาด 2.2 เซนค่ะ แถวที่ 4 ถึง 7 ใช้ขนาด 2.5 เซนค่ะ เพื่อง่ายในการติดกลีบสำหรับท่านที่เป็นมือใหม่นะคะ ส่วนที่เป็นฐานใช้หยวกกล้วย หรือก้านพืชที่อวบน้ำนะคะ ใช้ได้ค่ะ เส้นผ่าศูนย์กลาง 4 นิ้วครึ่ง หนา 2 นิ้ว ใช้มีดตัดด้านบนและด้านล่างออกนะคะ ลบเหลี่ยมออกค่ะ การติดกลีบ กระทงนี้ไม่มีคอม้า เราก็วางขึ้นสูงนิดนึงนะคะ ติดด้วยตะปูเข็มหรือตะปูหมุดค่ะ วางกลีบให้ชิดกันและเท่ากันค่ะ แถวที่ 1 ติดเสร็จแล้วนะคะ 14 กลีบ ต่อไปแถวที่ 2 ตรงแถวแรกจะมีจุดตัดแต่ละกลีบอยู่นะคะ วางกลีบลงไปค่ะ สับหว่างระหว่างกลีบ ให้มุมสองข้างเลยขึ้นมานิดนึงนะคะ จุดตัดตรงนี้ค่ะ ติดกลีบเสร็จแล้วทั้งหมด 7 ชั้น ด้านล่างตรงฐานตัดใบตองติดด้วยค่ะ ด้านบนตกแต่งด้วยกลีบเลี้ยงกล้วยไม้ค่ะ เจียนให้เรียบร้อยนะคะ ตกแต่งด้วยดอกไม้ธูปเทียนให้สวยงามค่ะ ลองทำดูนะคะ ไม่ยากค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ